ครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel lightruler กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็น Sonic.exe นะครับภาค Blood Scream นะครับ โอเคถ้ากายพร้อมใจพร้อมเราก็ไปเริ่มกันเลย EP 2 นะครับแต่เป็น Chapter 1 The Darkness โอ้โหเสียงมาก่อนเลย Sonic ส่ง ข้อความมาหาฉันบอกว่ามีเรื่องด่วน ตอนนี้เขาอยู่ที่ Green Hill เป็นสถานที่ที่เขาชอบอะนะ ทำไมฝนถึงตกขนาดนี้เนี่ยฉันต้องรีบเอาเครื่องลงแล้ว นี่มันแปลกมากเลยนะ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วอ่ะ ท้องฟ้ายังสว่างสดใสอยู่เลย นี่ฉันรู้สึกว่ามันแบบว่าแย่มากเลยนะ มีอะไรที่น่าสยดสยองต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โอ้โหแน่นอนครับ โอเคตอนนี้เราได้เล่นเป็นเทลนะฮะวิ่งซ้ายนิดนึงเช็คครับ ตอนนี้เรามีเครื่องบินนะชื่ออะไรนะ ทอร์นาโดปะผมจำชื่อเครื่องอุ๊ยนี่ไง ผมว่าผมจำชื่อเครื่องไม่ค่อยได้แต่น่าจะชื่อทอร์นาโดนะลิ้นเป็นอะไรวะเนี่ย โอเคนี่อะไรอ่ะเหรียญปักตัวเลยโซนิกทำไมนายทำอย่างนี้ แล้วระหว่างทางก็จะมีเป็นซากศพนะครับเต็มไปหมดเลยโอ้โหตรงนี้เลือดเยอะมากเลยครับ โอ้เห็นแล้วก็หดหู่ จังหวะนี้ครับ ผมขอถ่ายรูปเอาไปทำตัวโปสเตอร์ครับไม่ใช่โปสเตอร์ดิ ปกคลิปก่อนดีกว่าเมื่อกี้โอเคถึงไหนแล้วเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เนี่ย เจ้าพวกสัตว์พวกนี้โดนฆาตกรรม ฉันต้องใจเย็นลงหน่อยนะ ฉันว่าโซนิกจะต้องช่วยหาตัวฆาตกรได้อย่างแน่นอนเลย และต้องไอ้ฆาตกรนั้นจะต้องชดใช้ โซนิกเฮ้ยเหมือนเราจะเจอโซนิกแล้วครับ โซนิกไม่ได้ยินฉันเลยเหมือนว่าฉันจะต้องเดินเข้าไปใกล้กว่านี้อีกหน่อยนะโอเค เจอแล้วครับโซนิกโซนิกตื่นสิ เทลนายมาสายนะ ฉันขอโทษนะโซนิกแต่ว่าพายุมันเข้าพอดีเนี่ยฉันก็เลยมาช้าลงนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือนะ ฉันต้องการหาฆาตกรฆาตกรเหรอฉันเจอแล้วอยู่ไหนล่ะก็อยู่ตรงหน้านายนี่ไงล่ะ โซนิกนี่มันอะไรเนี่ย ก็นายจะเป็นคนต่อไป นายจะต้องตาย เหมือนกับไอ้พวกสัตว์งี่เง่านั่น นี่มันเรื่องบ้าเลยเนี่ยโซนิกฉันไม่เข้าใจเลย นายจะต้องไปที่ Angel Island นะ ไปเตือนนัคเคิล อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาถึงวิ่งไล่เลยมาถึงวิ่งไล่เลยโอเคโอเคเฮ้ยแต่ว่า เหมือน sonic จะไม่ตามผมมานะ ยังไงแล้วเนี่ย เหมือนว่าจะปลอดภัยนะครับโอเคเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปขึ้นเครื่องบินก่อน ทันปะวะโอเคทันนะ sonic.exe บอกว่าดูเหมือนว่าไอ้เจ้าจิ้งจอกนั่นจะบินหนีไปแล้วนะ แต่ก็ช่างมันเถอะดูเหมือนว่าเขาจะอยากเล่นเกมซ่อนแอบนะเดี๋ยวฉันจะให้เวลาเขาสัก ไม่กี่ชั่วโมงแล้วกัน สัก2 ชั่วโมง เดี๋ยวฉันจะไปตามหาเขาเอง นี่จะต้องเป็นอะไรที่สนุกแน่นอนเลยอู้ว้าอู้ว้าอู้ว้า ขำอะไรกันนั้นวะ Hide and Seek นะครับโอเคว่าแล้ว นี่มันอะไรเนี่ยฉันหวังว่านัคเคิลจะอยู่ที่นี่นะเฮ้ย นั่นมันเสียง sonic นี่เขาตามฉันมางั้นเหรอฉันต้องรีบไปแล้วเฮ้ยรีบไปเลยครับโอ้โหมีไฟด้วยมีไฟดักด้วย เก็บเหรียญมานิดหน่อยฮะตอนนี้เรามี21เหรียญแล้วนะครับทำให้โล่งใจได้เปาะหนึ่งโอเค จังหวะนี้โอ้โหขนลุกสู้ขนลุกสู้ รีบไปดีกว่าครับเฮ้ยอย่า กระโดดไม่ทันกระโดดไม่ทันหรือมันไม่ให้กระโดดทันก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคโอเคตอนนี้เราเหลือเหรียญแค่2อันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรเกมนี้เหลือเหรียญแค่อันเดียวก็พอแล้วครับโอเค โอ้โหโอ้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  คุณผู้ชมอาจจะยังไม่กลัวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมโคตรขนลุกเลยโคตรขนลุกเลยโอเคขึ้นมาตรงนี้ครับสวยงามสวยงาม ขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยตรงนี้มีลูกศรไปต่อเฮ้ยเดี๋ยว เหมือนจะเห็นว่าตรงนี้ก็ไปได้นะครับเดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อนแล้วกันเผื่อมันจะเก็บตัวเพชรได้นะครับอุ้ยชนอะไรวะ เมื่อกี้ชนอะไรวะดูไม่ทัน ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางลับนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ลูกศรชี้ไปทางขวานะ ผมเดาว่าน่าจะมีตัว Emerald นะฮะ Chaos Emerald อยู่ข้างบนนานไงล่ะขึ้นไปได้ มีอะไรไหมเอ่ย เอ๊ะหรือมันบั๊กวะเนี่ย เฮ้ยตกไปไหนตกไปไหนตกไปไหน โอเค เดี๋ยวผมต้องกลับไปอีกทีนึงนะเอ้ย เดี๋ยวนะนี่มันมีพื้นอยู่ข้างบนด้วยแสดงว่ามันไปทางขวาได้ครับ โอเคลองไปดูเผื่อจะเจอ secret นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไปต่อได้จริงนี่แสดงว่าเมื่อกี้ลูกศรชี้มั่วนะครับ คนทำเกมเฮ้ยอ้าว ไปต่อจริงนะครับผมว่านี่ไม่ใช่ secret แล้วล่ะเพราะมันไปได้ไกลอยู่ โอเค น่าจะเป็นทางไปต่อนะครับเนี่ย โอ้ยโอ้โหขนลุกสู้ขนลุกสู้ไอ sonic มาจากไหนเอ่ย โอ้ยเสียงอย่าเอียเล็บเอ้ยยังไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก <laughs> รู้ไต่แล้วจ้าโอเครีบไปดีกว่าครับ วิ่ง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  <laughs> เกมที่ส่วนใหญ่ไม่มีค่อยมีอะไรนะมีแต่วิ่งอย่างเดียวเลยจริงๆ เฮ้ยตรงนี้เด้งขึ้นไปได้จ้า โอ้โห โอเคถึงไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย อ๋อเข้า cutscene ครับนึกว่าค้าง ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันน่าจะหนีพ้นแล้วนะ ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะเฮ้ตอนนี้มาจบเรื่องนี้กันเถอะ ทำไมนายเป็นเพื่อนรักฉันนะ sonic นายทำอย่างนี้ทำไม ฉันไม่ใช่ sonic ธรรมดาไอ้เจ้าจอกโง่ฉันคือ sonic.exe และตอนนี้ฉันก็บอกอะไรบางอย่างกับนายไปแล้ว อะไรวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ นายจะต้องตายนะฉันอยากให้นายตาย ไม่จริงเลยนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะ sonic ตอนนี้บอกลาชีวิตอันน่าสมเพชของแกได้แล้วเอ้ยโอ้โหนัคเคิลมาจากไหนเนี่ย ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> นัคเคิล เทลรีบออกจากที่นี่กันเถอะได้เลย ซับนี่ก็ขึ้นหวังไหว <laughs> โอเคครับตอนนี้เราได้เล่นเป็นนัคเคิลฮะ เอ้ยติด ไปก่อนครับไปก่อน โอเคยังมีทางตรงอยู่นะฮะไม่แน่ใจว่า ตอนนี้อาจจะมีฉากเขาเรียกว่าอะไรนะ boss fight นะครับขึ้นไปสิ เอ๊ะนี่ผมรู้สึกไปเองหรือว่าจอมันเริ่มแบบว่า <laughs> ค่อนข้างจะมืดนะครับใช่ไหม เฮ้ยทำไมจอมันมืดลงเรื่อยๆวะเดี๋ยวไอ้แดงๆสองอันหลังนี่คืออะไร คืออะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นอ๋อผมเห็นแล้วครับผมเห็นเป็นหน้า sonic เป็นหน้า sonic หน้ามันคล้ายๆกับ Sonic.exe ยิ้มอยู่นั่นไงนั่นไงโอ้โหแล้วมืดแล้วแล้วมืดแล้วแล้วมองทางไม่เห็นแล้วครับแล้วผมก็อ้าวเสียงดับไปแล้ว ผ่านยังอะ โอ้โห โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ต้องเร็วกว่านี้ครับผมรู้แล้วเมื่อกี้ดันช้าไปหน่อย มา รอบนี้น่าจะต้องรีบหน่อยครับ โอเคข้างหน้าน่าจะต้องกระโดดนะถ้าจำไม่ผิดเพราะถ้าเกิดไม่นี่ไงล่ะถ้าไม่กระโดดโอเคถ้าไม่กระโดดนี่มันจะต้องเสียเวลาไต่กำแพงมันจะมาไม่ทัน แล้วตรงมันมีตรงไหนอีกนะเดี๋ยวตรงนี้วิ่งเร็วเฮ้ยวิ่งเร็วนะเคิลอย่าตรงนี้ไม่ทันแล้วทันปะวะ โอเคครับรีบหน่อยนะเคิลนายทำดีแล้วนายทำดีแล้ว เร็ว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 เฮ้ยตรงนี้ปีนไว้ปีนไว้อย่าหยุดอย่าหยุดนะเคิลอย่าหยุดปีนอย่าหยุดปีนอย่าหยุดปีนโอเคสวยงามครับแล้วก็มืดไปแล้วครับ ตรงนี้ผมเล่นมั่วนะ น่าจะต้องกระโดดโอเคผ่านไหมเฮ้ยผ่านวะ โคตรเทพ <coughs> ฉันมาถึงทอร์นาโดสักทีนะ เย้ตอนนี้ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ sonic นะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ตอนแรกฉันก็อยู่ที่ Emerald Hill อ่ะแล้วหลังจากนั้น sonic ก็ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมา พอฉันไปถึงที่ Green Hill เนี่ยที่ sonic อยู่ฉันก็เห็นซากศพของพวกสัตว์เนี่ยนอนตายกันเกลื่อนไปหมดเลย แล้ว sonic เขาก็ เหมือนจะเป็นคนทำอ่ะนะ เขาก็เตือนอะไรบางอย่างกับฉัน ฉันเห็นแล้ว ตอนนี้ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงต่อ นี่ต้องเป็นแผนของเอ็กแมนแน่เลยอ่ะ ฉันต้องแล้วฉันว่าเราจะต้องตามหาเขานะ ไปที่ base ของเขากันเถอะไปที่ฐานทัพของเขานะที่ Marble Zone แล้วก็ไปที่อาณาสเคปเบน โอเค ฉันจะไปที่สเคปเบนเอง ส่วน นายก็ไปพักผ่อนเถอะนะเทล นายแน่ใจนะว่าจะไปคนเดียวอ่ะมันอันตรายมากเลยนะนัคเคิล อย่าห่วงไปเลย ถ้าเกิดฉันเจอ sonic ฉันจะต่อยมันสักที เอาให้มันคืนสติได้เลย นัคเคิล โอเค ฉันจะทำให้เต็มที่สุดนะ ทางนี้ก็เหมือนกัน ดูแลตัวเองด้วยนะ โอเค อ้าวจบแล้วครับ <laughs> อย่างไวเลย โอเคสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ save นิดนึง และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เจอกันใน episode 3นะครับสำหรับ Sonic.exe blood scream ผมว่าตอนหน้าน่าจะมี boss fight มันๆให้ดูนะครับ <laughs> วันนี้ก็วิ่งหนีไปก่อนนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ